วันนี้ฝนถล่มหนักมากนะครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับ หม้อไฟนี่ดำปี๋เลยนะ น้ำเข้านะ ไหม้ไปเลยก็เลยเรียก PEA ให้มาช่วยนะครับ โทรไปที่ หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะครับ ไม่นานนะครับ เนี่ยพี่เขาก็มาถึงละ แจ้งพิกัดอะไรเรียบร้อยเขาก็มานะครับ เตรียมมิเตอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วก็มาเช็คดูแล้วก็ถอดของเก่านะ นี่พี่เขากำลังช่วยกันถอดของเก่าอยู่นะครับ ตอนนี้ อากาศก็ชื้นๆหน่อยนะนี่ฮะ PEA หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะ โทรเลยนะฮะ เวลาฉุกเฉินเนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนละ เดี๋ยวกำลังเอาหม้อที่ไหม้ออกนะครับ อ่า ใส่หม้อใหม่เข้าไปละ ตอนนี้ขาวจั๊วะแล้วนะครับ อ่า นี่ของเก่าดำปี๋เลย หม้อใหม่ หม้อใหม่ก็มาแทนนะ หม้อดำๆนี่ก็ทิ้งนะครับ เดี๋ยว อ่า เรียบร้อย ได้เป็นหม้อใหม่ไฟก็เดินกลับมาแล้วนะครับ หมุนติ้ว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 ได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ PEA หนึ่งหนึ่งสองเก้า ครับ